Shut me down like everyone, 'cause everyone's replaceable and you're just so incapable of getting past indie. Whoa, guess what? Another game over. I got burned, but you're the real loser. I don't know why I wasted my time with you.
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม Dante Gamer วันนี้เรามาเล่นแบบ ตกปลาหรือแบบ fish นะครับ ที่แบบไม่ใช่แบบ วันนี้เรามาตกปลากัน แบบนี้อาจจะมีใน เตือนหน่อยครับพี่ มีเหลือไหม กด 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 พอตัวเลขในวันนี้ผมจะได้อะไร ไปดูกัน วันนี้ ปึ๊บ ชึบ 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 ถ้าทุกคนเล่นแบบนี้คือ ทุกคนมา ตอบในโทรศัพท์ให้หน่อยว่าตกปลาไงแบบนี้ผมยังจับยังไม่ได้ มีคนมาถือปลา คือกดซ้ายขวาเหรอ ใช่ไหมทุกคน แล้วคอมเมนต์มานะคนที่เล่นแบบนี้ จริงคลิปนี้คือผมจะลงในวันพรุ่งนี้หรือวันนี้นะครับ ไปดูกันได้ คุยได้ เฮ้ย สุดยอดมาก ได้ใบหญ้าสุดยอดมาก เพื่อนอยากได้ปลาเลยเห็นไหม อีกทีหนึ่ง เห็นเพื่อนตกตรงนั้นจะได้ดีไงเพื่อน เอ้า จะเปลี่ยนมุมกล้องไม่ได้เริ่มมากจริง ทุกคนจะไม่ได้เสียงเพลงนะแล้วก็เปิดเพลงอยู่ แต่ทุกคนจะได้เสียงพูดแล้วก็เสียงเพลงประกอบผม ตกไงวะเนี่ย คนที่เล่นแบบนี้อยู่ก็ ช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะว่าในโทรศัพท์ใช้ยังไงทำไงอะไรแบบนี้ พอดีผมทำไม่เป็น ไม่ได้เลย คือกดซ้ายขวาล่ะ ใช่ปะใช่กดซ้ายขวาปะ เนี่ย มันไม่ได้แล้วจะหัวร้อนเลยนะ อีกทีหนึ่ง เสร็จเดี๋ยวจะไปดู ว่าตกปลาไงละ อย่าไปไหนอย่าไปไหน อย่าไปไหน ได้แล้วได้แล้วได้แล้วเออ อุ้ย 6.8 โล ใช่ปะ อะไร ไม่กดเลย กดเล่นเพื่อ มา วันนี้จะได้ปลาอะไรเล่นเป็นแล้วคราวนี้ เริ่มศึกษาแล้ว เนี่ยแพทย์ ปุ๊บ ปุ๊บ ผมไม่ได้ใช้คอมนะทุกคน ตรงนั้นยาวๆเลยเพื่อนอยู่ยาวๆอยู่ยาวๆอยู่ยาวๆอย่าไปไหนอย่าไปไหนเฮ้ยโอ้ย โอ้ไม่ได้ มันทำอยู่ที่นั่น ผมจะตัดตอนที่ผมตกได้นะ ได้แล้วทุกคนเออ ฮะได้เลยแป๊บหนึ่ง 1.77 โล <laughs> ดีมากเพื่อน มาอีกรอบ คนนี้ไปไกลมา เริ่มชำนาญในการตกปลาแล้วทุกคน ว่ารอบนี้จะได้ตัวอะไรปลาตัวอะไรนะ ขอเป็นตัวใหญ่ๆได้ไหม จะเอา โอ๊ยตก แบบ อีกรอบ เธอดันปรับหน้าจอ ปรับก็ไม่ได้ เวลาทำอะไรอยู่เห็นไหมทุกคน ตึ๊ก ตึ๊ก จึ๊บ จึ๊บ เดี๋ยวตกตัวสุดท้ายพอแล้วตกได้3ตัวที่นะ มาจะได้แล้วจะได้แล้วทุกคน เอ้ยโหผมจะ เออ ปลาอย่างดีเลยเพื่อน โอ้ มาอีกรอบ รู้สึกเดี๋ยวจะไปซื้อใหม่ดู อุ้ยตก เห็นเพื่อนได้ปลาอะไรด้วยด้วยเห็นไหมทุกคนเดี๋ยวผมรีภาพให้ดูอีกที ซื้อที่ซื้อเบ็ด มี200 บาท ที่ขายมันอยู่ไหนทุกคน นี่หรอ อยู่ตรงไหนไม่รู้ เฮ้ย เหนื่อยใจตัวเอง ขอลองแปลไทย ช่างต่อเรือ พ่อค้า ตกกวาง สระน้ำมัน อุ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ที่ขายคงอยู่แบบนี้แหละ อ๋อนี่ไงที่ขาย Thank you ซื้อตกปลาหนึ่ง มา เดี๋ยวตกครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย ถ้าไม่ได้ผมก็พอแล้วนะ แต่ part หน้าอาจจะมีต่อนะครับ ภาคหน้าอาจจะมีต่อ ต้องแปลไทย อุ้ย อันนี้ใหญ่ ได้อะไรไหม ได้อะไรไหม ตกอีกทีนึงแล้วกัน ก็ว่าอยู่ทำไมมัน อีกทีนึงแล้วกันมา อีกทีนึงก็พอของจริง ปลาตัวเล็กอีกแน่นอน อุ้ย พอแล้ว พอแล้ว ไม่กดแล้ว ไม่ตกละ งั้นสำหรับวันนี้ขอเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม